สวัสดีจ้า มื้อเช้าที่วังเวียงนะจ๊ะ นี่คือวังเวียง อีกเมืองหนึ่งของ ของลาวนะคะ กำลังจะ ลงเรือยาวไปชม รอบเมืองวังเวียง สวยเนาะ บอกว่า Let's go ออกเรือมาแล้ว อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ บ๊ายบาย เขาแซงเราไปแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของวังเวียงนะจ๊ะ ภูเขาสวยมาก มันจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นแม่น้ำธรรมดานะคะ มันจะมีแก่งมีอะไรด้วยนะ เรือเขาต้องพาเราหลบ หลบแก่งหินหลบอะไร <coughs> พวกเนี้ย เขาต้องรู้ร่องน้ำไง ไม่งั้นก็ทิ่มเด้ <laughs> เห็นไหมมันมีแก่ง นี่ ต้องหลบแก่งกันอุตลุดนะ <laughs> มีแก่งสองข้างเลย แก่งหิน ว้าว ว้าว <laughs> เขาเอียงอะ มันต้องเอียงด้วย คนที่พายเรือคายักได้ก็พายไป เราไม่พาย เราไม่ออกแรง นี่สวยไหมคะ เมืองวังเวียง ก็จะคนละบรรยากาศกับหลวงพระบางเนาะ ใกล้มากเลย เป็นภูเขาหินเนาะ ก็คลิปก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ เมื่อวานก็จะเป็นเสียงน้ำตก วันนี้ก็จะเป็นเสียงเรือ เอาบรรยากาศแล้วกันเนาะ แก่งหินเขาเยอะมากเลยอ่ะ เสียวเหมือนกันนะเนี่ย แม้เห็น พวกคลื่นน้ำอย่างเงี้ยมันจะเป็นแก่งหิน หินเล็กหินน้อย ว้ายน่ากลัวว้าย อ่า นี่จะเป็นบรรยากาศขากลับนะคะ เรือเขาก็จะไปกลับลำให้เนาะ เพราะว่าถ้าไปอีกเนี่ยมันก็จะเป็นแอ่งหินทั้งนั้นเลย เขาก็เลยไม่ไปต่อ เขาก็จะกลับเรือแล้วก็กลับทางเดิมนะคะ แต่ก็จะได้อีก อีกวิวหนึ่งอะเนาะ อีกวิวหนึ่งของแม่น้ำ อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำสองนะคะ แม่น้ำสองเขาก็จะไหลไปรวมกับแม่น้ำโขงนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแม่น้ำโขงแม่น้ำสองเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้ลึกมาก แล้วก็มันจะเป็นเกาะแก่งก้อนหินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เวลาเขาขับเรือยาวเขาก็จะต้องเลี่ยงเลี้ยวไปเลี้ยวมา หลบแก่งหินนี่แหละค่ะ จะเป็นน้ำที่ไม่ลึกมากแต่ว่า <coughs> แก่งหินเยอะ เนี่ยที่เห็นน้ำมันกระเพื่อมไปกระเพื่อมมานั่นแหละแก่งหินทั้งนั้นเลย อ่านี่ก็ใกล้จะกลับถึงจุดเดิมแล้วนะคะ ก็จะเป็นวิวอีกแบบหนึ่งเนาะ ขามาวิวจะสวยกว่า เพราะว่ามัน มันแล่นเข้าหาธรรมชาติอะเนาะ แต่ขากลับก็ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้ตอนขับมาโอ้หยิบโทรศัพท์มือถือไม่ทันไง ถ่ายไม่ทัน ไอ้พวกที่พายเรือคายักอะมีล่มไปลำหนึ่ง ล่มไปลำหนึ่งก็ตกน้ำกัน น่าสงสาร แต่เขาก็สนุกกันแหละ ถ้าพายเรือคายักก็ต้องเตรียมตัวเปียก เป็นธรรมดานะคะ อ่า กิจกรรมช่วงเช้าสำหรับการล่องเรือนะจ๊ะ เก็บบรรยากาศมาให้เพี้ยนๆได้ชมกันเด้อ
รีวิวอย่างเดียวเลย โดนหลอกลวง
วันนี้เป็นวันแห่งการ Adventure Adventure
ร้องไห้เสียใจ
ไก่นำเที่ยว เพราะเราขโมยเราขโมยผ้าคลุมไก่มาใช้
ตอนนี้นะคะ ไก่กำลังจะพาไป เอ่อ
บูลากู
ทำอย่างนี้นะ
บลูลากู
ลากูด
มาเป็นแขก
โอ้ยโอ้ยไฟหลุดละสู โอ้ย งามเอ้ย
ไม่ธรรมชาติ
เอ้ย <laughs>
ธรรมชาติที่นี่เขาสวยงามนะ
my liver, my tummy just like smashing around.
แต่ว่า ถนน ถนนเขาไม่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถนนยังไม่ค่อยได้รับการพัฒนา แต่ว่า บรรยากาศธรรมชาตินี่ชอบ
My lungs up here,
เลย
liver go down. <laughs> My urine <laughs> gone.
สนุกนะเที่ยวแบบเนี้ย
And all the eyes
ไว้เอ้ยเทาเรามาเที่ยวกันเด้อจ้า
right?
No pregnant ladies right on here, okay?
Yeah.
นี่เป็นเส้นทางที่จะไปสู่บูรากูน ภูเขาหินที่นี่เขาจะสวยนะ ธรรมชาติเขายังแบบสมบูรณ์แบบอยู่นะจ๊ะ แต่ก็จะออกแนวแบบว่า ไส้ ตับไตไส้พุงจะสลับที่กันเล็กน้อย โอะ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 เออ
ลืมถือ
หนทาง หนทางในการขึ้นมาบูรากูล หนทางพิสูจน์รัก ตุ้งติ้งทราเวล ตุ้งติ้งทราเวล
Yeah.
เฮ้อ
Yeah. นึกถึงความลำบาก
อย่ายับ โอเค <laughs> ลำบากมาก
Big knees.
มือสั่น มาถึง
หอบแดก
เขาบอกว่าครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับบูรากูน
ลงไปต่ออีกสองยก
Are you still okay?
I'm okay, thank you.
Mister Dean ชอบมาก You like?
Yeah, we should have read the review. <laughs> It says flip flops.
Are you hurt? Hurt?
Oh, I'm okay. Yeah, it's just, I'm good. I'm not hurt.
ใครนิสัยไม่ดี
เอ้ยรองเท้าใส่ไม่ดี
And they,
รองเท้าพี่เหรอ
มาถึง
ใช่
ครึ่งทางแล้วพักอีกสักหน่อย
อย่างไม้อ่ะเขาก็มาตัดมาแต่งตรงนี้แหละเขาเอาคงขึ้นมาได้
แล้วเราค่อยไปต่อนะคะ
เนี่ยรอยตัดรอย
ยังคงเก็บภาพสวยๆมาให้ แม้จะเอาชีวิตแทบไม่รอด <laughs> ยังมีเสียงหัวเราะอยู่ ยังโอเค
คำพูดนั่นแหละ ยังฉันยังไม่ตาย
ยังหายใจสบาย และยิ้มได้เต็มหน้า
โอ้ย
เฮ้ย นี่ทุกคนทุกคน มันมีข้างข้างข้างมัน กระโดด นั่นนั่นนั่นเห็นไหม ระวังโทรศัพท์ นี่ไงนี่ไงจับภาพอยู่ นั่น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  นี่มันกระโดดมันกระโดดจากต้นไม้อีกต้นมาอีกต้นหนึ่ง อ่า นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น เมื่อกี้มันกระโดดมาถ่ายไม่ทัน ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ สรุปว่า โดน โดนบ่าวลาวเพิ่นหลอกขึ้นมา นึกว่าบูลากูน หานจิก ชมวิว แต่ก็คุ้มค่าแหละอะให้ชมวิว ให้เพื่อนๆชมวิว คิดดูว่าโอมายังไงอ่ะ มากันยังไง อ่านี่ ให้ดูวิว ฮะ ฮะ ฉันกล้าพูด ไม่ไกด์ไม่บอกอะ อ่ะเก็บให้ยาวๆ เดี๋ยวถ่ายเซลฟี่เท่าหน่อยที่รัก มาถึงแล้ว
ยี่สิบล้านไม่เหนื่อยเลยนะใช่ไหม
อันนี้มุมอีกอีกมุมอีกมุมมองหนึ่งนะคะ แม่งกูเกือบตุยกว่าจะได้ภาพ
สู่ทำเพื่อทำเพื่ออะไรนะ
ดู เพื่อเพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยนเพี้ยนนะคะ
เพื่อเพี้ยนเพี้ยนนะคะ เกือบตุย
ตุยไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ได้ภาพค่ะ แค่นี้ก็นอนตายตาหลับแล้วค่ะ
มุมมองหนึ่ง
สวยมากเลย
อ้าว สรุปว่า we are still alive ลงมาจากเขาแล้วนะคะ ก็มาที่ Blue Lagoon ก็ blue จริงๆนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเขาเยอะอ่ะวันเนี้ย เห็นเห็นปลาไหม ปลาปลา น้ำใสเห็นตัวปลาเลย เห็นผู้ชายด้วย แถมฟรี วิวของแถมนะคะ วิว วิวเป็น background อย่างอื่นเป็นของแถมให้เพื่อน
ใส่น้ำลึกเลยนะเนี่ย
ๆปลาว่ายไปด้วย คนก็เล่นน้ำไปด้วย พอดีว่าวันนี้มันเป็นมันตรงกับวันศุกร์ไง นักท่องเที่ยวก็เลยเยอะ บอกแล้วมีของแถม อ้าว อีกมุมหนึ่งของบลูลากูนที่นี่นะคะ น้ำใสมาก แล้วปลาเขาก็ว่ายไปด้วย คนก็เล่นน้ำไปด้วย จะว่าบลูมก็บลูจริงแหละ เพราะน้ำเขาใสสะอาด นี่อีกมุมหนึ่งนะ แล้วก็มาดูที่คนเขาเล่นกันเยอะๆ จะเป็นเกาหลีนะคะที่เล่นน่ะ เห็นโดดน้ำต่ำต่ำต่ำไหนไหนไหนดูดูดูแต่น้ำเขาใสจริงๆนะ ธรรมชาติก็ยังมีมากอยู่ ฮนาทูซิตเดี๋ยวเดือนหน้าโอก็ไปละเออ <laughs> น้ำใส อ้าว มาอีกคนนึง ห้อยโหนก็มี <laughs> โอ้เดี๋ยวเรามาชมการกระโดดน้ำ ทริปนี้จะว่าไปก็ของแถมเยอะอยู่นะคะสือ วู้นี่คนนี้โดดสวย คนนี้โดดสวย <laughs>